ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี คอนโดกุ้ง เคฟิชมาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็น คอนโด สิบชั้น นะครับ ผมซื้อมาทดลองใช้นะครับ โอเค ซื้อมาจากทาง Facebook ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมปั๊มนะครับ แต่ละชั้นก็จะใส่กุ้ง ได้ประมาณ สามจุดห้า นิ้วครับ ถึง สี่ นิ้ว มาดูขั้นตอนของระบบน้ำวนนะครับ ก็เริ่มจาก จะมีตัวปั๊ม ปั๊มน้ำนะฮะ ดูดน้ำขึ้นมา มาไว้ที่ด้านบนนะครับ ตามท่อ สองตัวนี้ แล้วก็จะมีวาล์วปิดเปิด นะครับ ไว้ เพื่อให้ระดับน้ำที่ไหลจากช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง ไหลเท่ากันนะครับ ระบบกล่องคอนโดเนี้ยจะไม่มี ตัวใยกรองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่อง ในช่องแต่ละช่องนะครับ ครับ ก็จะมีพวกขี้กุ้ง ขี้กุ้งเศษอาหาร มันจะอยู่ในนี้ครับ แล้วก็สามารถถอดตัวเนี้ย สามารถถอดออกมาได้ครับ แล้วก็เทกุ้งออกไป แล้วก็ทำการล้างกล่อง นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบกล่องเข้าไปใหม่ แบบนี้นะครับ ส่วนชั้นล่างสุดมันจะมีท่อน้ำออกนะครับ บางคนถามว่าใส่กุ้งได้ไหม ผมแนะนำว่าให้ใส่พวกกุ้งไซส์ใหญ่ฮะ ไซส์ สามจุดห้า นิ้วขึ้นไป อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีท่อน้ำออกด้านหลังนะฮะ เจ้าตัวเนี้ยมันจะตัวใหญ่กว่าท่อ แล้วก็ไม่สามารถออกที่รูนี้ได้นะฮะ ตัวนี้จะใส่ไซส์กุ้งขนาด สามจุดห้า นิ้วขึ้นไป หรือ สาม นิ้วก็ได้ครับ มันก็ไม่สามารถเอาออกได้แล้ว งบประมาณที่ใช้ กล่องคอนโดสิบชั้นนี้นะครับ ก็จะมีกล่องเปล่า รวมท่อ นะครับ กล่องเปล่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ปั๊มน้ำประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วก็กระมังดำ ซื้อจากร้านยี่สิบบาทมานะครับ งบประมาณที่ใช้ก็ประมาณสักเก้าร้อยบาทนะฮะ คอนโดสิบชั้น อ่า นี่ครับ จะเป็นกุ้งกล้ามแดงนะฮะ นี่ตัวนี้จะเป็นสามนิ้ว เห็นไหมครับ สิ่งสกปรกก็จะหล่นมาที่ ที่แต่ละชั้นนะฮะ แล้วก็เททิ้งได้เลย เททิ้งใส่น้ำใหม่ได้เลย ครับ น้ำก็จะไหลมาแต่ละชั้นนะฮะ มันก็จะมีออกซิเจน เข้าไป ในน้ำนะฮะ โดยไม่ต้องต่อออกซิเจน เป็นแบบหัวทรายนะครับ ข้อดีของกล่องคอนโดสิบชั้นเนี่ย ก็เราก็สามารถจะเพิ่มชั้นเข้าไปได้นะฮะ ตัวนี้มันจะมีรอยต่อ สามารถถอดประกอบออกได้ฮะ เราก็สามารถเพิ่มชั้น ชั้นล่างลงไป ได้อีกนะครับ เป็นยี่สิบชั้นก็ได้นะฮะ เราก็แค่มาเจาะ เจาะตัว connector ตรงนี้นะ connector สีเหลืองตัวนี้ฮะ ซื้อจากไทยวัสดุ เจาะเพิ่มเองได้เลยครับ นี่ฮะ น้ำก็จะออกมา สองช่องนี้นะครับ โดยที่ผมไม่ใช้กรองเลยฮะ เห็นไหมครับ ใส่น้ำระดับไหนก็ใส่แค่ท่วม ปั๊ม ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ แค่นั้นพอครับ โอเคครับ ผมขอจบการรีวิวคอนโด สิบ ชั้น เพียงเท่านี้นะครับ นี้สำหรับพื้นที่ที่เน้นเรื่องของความประหยัด ประหยัดเนื้อที่นะฮะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านเราแคบเราก็ต้องใช้แบบนี้ไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ